บนขาสั่นอืม ขานี่บ่สุกสั่นเล่นบ่ อืมสงสัยขาหยัง
มาฮอด
อืม
มาฮอดน้องเพิ่นบอกให้จับท้อง ดิ้นคุกลุกคุกลุกตำมืออยู่แหม
อ่า
น้องบอกแม่แม่จับเบิ่งดูซั่นคำคำตำมืออยู่แหม
อืม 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 อืม
ฮัลโหลจ้าพ่อจ้า จ้าพ่อจ้าลูกออกน้องน้อยนะ เห็นอยู่ว่าจ้ะ ออกมาจากทอนพ่อ
สอง
อาคุยนำพ่อตาเลยจ้ะ
อืมเอาพ่อเอา
ลูกขาสั่น
เอาพ่อ
บ่เป็นตาอยู่
บ่เป็นตาอยู่ตอนนี้เป็นตาอยู่ไปลูกตอนนี้เป็นตาอยู่ไป
สวัสดีครับคุณ
บ่อืม เมื่อยตินี่จังลูก
กินน้ำบ่เอาน้ำให้น้องบ่
กินน้ำเอาเอาน้ำเอาน้ำ
ครับ
น้ำกินน้ำหยังบัดนี้เด้อ อืม
ครับ ครับ อันนี้เพิ่นว่าเมียโหด
แม่บ่เป็นตาอยู่ว่าซั่นน่ะ
ขาสั่นว่าสั่นว่าเป็นตาอยู่
แม่จ้าดูดนมแข่งกันอยู่
บ่โอ้
เป็นนอน
เหยียดมันเป็นตาแข็งบ่นี่ลูกขาคือแข็งแท้
นอน
เหยียดได้อีกบ่นี่ลูกมันเป็นตาเมื่อยแท้
ให้นอนก่อน
นอนนอนบ่ลูก
กลัวนอนพักผ่อน
ดูดนมแข่งกันซั่นนี่นมน้องเพิ่นดิ้นดุกดักดุกดักอยู่
เออ อ้าวนมก็ติ่งเด้แต่ว่ามันอยู่นี่มันคนหลายเนาะ
เออ
บัดนี้ติ่งแล้วนมเพิ่นก็น้ำซึมออกบัดนี้แม่อันอันเฮาเป็นตาเงิดอันหนึงน่ะ
เออ เออ
แต่ว่าอันนี้แอดเห็นกับตาอันนี้เพราะว่าเห็นตอนเพิ่นดูดว่านมมันสิหัวนมมันสิจังซี่แต่ว่าบ่เห็นผู้ดูดบัดนี้น่ะ
เออ เออเออ
ลูกก็เว้าตามจังซี่แล้วลูกก็เบิ่งหูแก้วตาทิพย์เนาะ
เออ
นมมันก็ติ่งยุบๆแล้วน้ำนมขาวๆที่เฮาคลอดลูกใหม่ๆน่ะเฮาไม่นี่คีบ
เป็นยางกอก
ไม่หีบหนีบยามมันบ่มีหัวนั่นล่ะ
อืม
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 โอ้น้องสิเปิดให้เบิ่ง
เปิดเบิ่งดู
โอ้น้องสิเปิดให้เบิ่ง
ลูก
คนหลายบ่ต้องคน
คนหลายอายคน
เออบ่ต้องอายดอก
เออ
ครับครับครับ
ยายเบิ่งแหน่
ว่าแม่หลายโพดว่า
ครับ
หลายก็บ่เป็นหยังดอกก็ธรรมดานั่นล่ะ
ยายบ่สิมา
มีลูกก็ต้องจั่งซั้นล่ะ
บ่อืม
อืมมีลูกก็ให้ลูกโดด
อืม
เออลูกก็อยาก
นั่นล่ะ
อืมเพิ่นยายเพิ่นบ่ฮู้ติว่าเฮาเป็นไผ
เลยผู้เพิ่นบอก
หมดบ้านหมดเมืองนั่นล่ะ
ให้เฮ็ด
บ่รู้เด้ผู้เฒ่า
เลย
ฮะ
ผู้เพิ่นบอกให้เฮ็ดยาเที่ยเดียวเลย
อืม อืมอืมก็สิบ่เมื่อย
คือเพิ่นสัญญาครับให้เพิ่นพักผ่อน
อืม นอนเมื่อยลงจักหน่อยบ่เมื่อยบ่
เพิ่นคันเพิ่นใหญ่ก็ให้เพิ่นพักเสียก่อน
ฮะ
เมื่อยแล้วเนาะเตรียมพร้อมตัวสิออกเนาะ
ไม่ จังรับเพิ่นว่า
อยู่ไสล่ะ
คือบ่เฮ็ดใส่ อั่น ขันใหญ่
เฮ็ดใส่ขันให้เอาก็ได้เฮาแต่งเทื่อเดียว
แม่นไว้เฮ็ดใส่ขันใหญ่
แต่งใส่ขันเลยพ่อเอาขันน้ำมนต์เอาขันน้ำใส่
เฮ็ดแล้วแม่
บ่โอ้อืมอืม
มันโดนเนี่ยมันหนามันหลายค่ะ
เอานางนั้นมากินแล้วพ่อจ้าไปจังขอปูกระเทียมขอล้างลูกพ่อ
โอ
อืม
อื้ ม
เขา
อ๋อปูสิเทียมเนาะคันปูเทียมก็สิเซาเมื่อยเลยแต่ก็จะค่อยประเบิ่งไว้นะยายอย่าอย่าไปไกลเลยเด้อ
ปูสิเทียมร่าง
ยตานุกุตขยกุโนจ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 นุกุตขยกุโน
แล้วล่ะแก้วล่ะยาย ยายออกนับ แก้ว
เอาเด้อมาเนี่ยเอาพี่น้องเฮามา
จนุกุตขยกุโนจนุกุตายุคโนจนุคุณขยกุโนจนุกุตขยกุโนจนุกุตขยกุโนจนุกุตขยกุโนยุคโน
ไปบัดนี้
ไปเลยครับ
จนุคุณขยกุโนจนุกุตขยกุโนจนุกุตขยกุโน
มามาสิเสริมดวงผู้บัดนี้
นี่ละแม่ปูมานี่ละเขาเลย
จนุกุตายตานุคุณขย
เดี๋ยวเด้อจัก
แม่เข้าไป
กุโน
หน่อยนะแม่
ทางนั้น
จนุกุตข
ฮะ
เข้าทางนั้น
ปายุกุจนุกุตขปายุ
ไปเฮา
ทางนี้มันทาง
กุจนุกุต
อืมฮะ
ข้างเพิ่นออกไป
ขปายุกินตาลีกุลียุคโนจนุคุณข
แม่ย่างไปทางคุณแม่ย่างย่าง
เออย่างย่างอ้อมอ้อมมาทางพุ่น
ยกุโนจนุกุตขปายุกุจนุกุตขปายุกุจนุกุตายตานุคุณขยกุโนจนุกุตขปายุกุจนุกุต
เออ
พวกนี้เจ้า
ขปายุกินตาลีกุลียุคโนจ
พี่น้องเราเฮาไปลงคลิปก่อนเฮาเนาะ
ยับออก
นุคุโนจนุคุโนจ
บ่ต้อง
เดี๋ยว
นุคุ
เลยครับ
อีกคลิป
โรคุโร
บ่ต้อง
หนึ่งอีกคลิป
คุโร
เลย
หนึ่งสี่นาทีแล้วเราเอาไปลงคลิปก่อน
คุโร ยุคโนจนุคุณขยกุโนจนุกุตขปายุกินตา
อืม อีกคลิปเดียว
เฮ้ยรับรับ
ลีกุลียุคโนจนุคุณข
อืม
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเพิ่นเฮ็ด
ยกุโนจนุกุตข
บ่เออนะ
ยาให้เพิ่นสิเฮ็ดยาเที่ยเดียวเลยครับ
ปายุกุจนุกุตขปายุคโนจนุคุณขยกุโนจนุกุตขยกุโนจนุคุโน
ครับ
ยุคโนจรีคุลีคลีคุลีคลีคุลีคลี
อืม
ยุคโนจนุกุตขยกุโนจนุกุตขปายุกุจนุกุตายตนุกุตขปายุกุจนุกุตขปาอิกินตาลีกุลียุคโนจนุคุโนจรุคุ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 รุยุคโนจนุกุตขยกุโนจนุกุตายตนุกุตขปายุกุจนุกุตขปาอิกินตาลีกุลียุคโนจนุคุโนจรุคุรุคุรุ อิตนุคุณขยกุโนจนุกุตา
เอาทางไหนเป็น เป็น
ยตนุกุตขปาอิกุนจรุคุรุ ยตนุกุตขปา ยตนุกุตขปายิกุนจนุกุตขปา
เอามา เอาตามมามา
โอ้ยตั้งแต่ปี ห้าสิบพู้นแหล้ว
ปีห้าสิบที่พ่อโอ้อันนี้ก็หกสิบกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สิบกว่าปี
เพิ่นสัมภาษณ์อยู่ยืนยืน
เออ อ่า ค่ะอยากสัมภาษณ์ที่พ่อว่าห้าอาการดีขึ้นจังไดสิถามปุ่มได้แม่นบ่
จ้ะ
ครับ
เนาะว่าหาเพิ่นไข้เพิ่นตาสว่างสวัยมากได้ก็เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังได้เด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ตาเฮานี่ล่ะก็เบิ่งตาเฮานี่ล่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเค
คันแจ้งก็แม่นโอเค
อ่าอ่าเนาะเอา
เอาจังซั่นล่ะเฮาเมื่อ
เอาก็ได้เห็นกับตาแล้วเป็นจังไดเอาบัดนี้สัมภาษณ์แน่จะค่ำแน่เห็นกับตาเหรอ
ก็คือเพิ่นเว้านั่นล่ะ
อืม
ถ้าสิว่าเพิ่นว่าตัวเนาะให้มาเบิ่งเอา
อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าเพิ่นการให้ส้มบารมีเพิ่นเพิ่นก็คลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เพิ่นก็คลอดลูกให้เฮาเบิ่งอีหลี
อืม
สมใจอยากมา
เออสมได้ได้มาเห็น
เออ นั่นล่ะ
ก็ถือว่าเป็นบุญหูบุญตาเนาะ
จ้าเอาผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
เอา ค่ะค่ะ ค่ะอืมขอบคุณหลายๆเด้อถ้าอาการตาดีขึ้นหรือจังใดก็เว้าสู่กันฟังได้เด้อคะ
อ่า จ้าเดี๋ยว่สิคอมเมนต์ไปเด้อ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยเด้
จ้าเอาขอบคุณค่ะ ลงมาเด้อ
อ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญหูบุญตาเนาะค่ะพี่น้องที่ได้ ที่ได้ มีโอกาสได้เห็นน้องหนูดีคลอดกับตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นถือว่าเป็นบุญหูบุญตาเนาะค่ะอันนี้แอดก็ขอ อนุญาตแนะนำอีกนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะว่าการ แบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องค่ะความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะถ้าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยเดินทางมารักษาก่อนสิมารักษานี่ก็ให้เบิ่งคลิปเบิ่งข่าวให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่สิเดินทางมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ฝากไว้เนาะค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่สามที่แอดสัมภาษณ์เพิ่นว่ามารักษาเพิ่นเศร้าแอดก็เอาตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็พิจารณาให้รอบคอบก่อนเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ
ผู้ใดดวงบ่ดีดวงตกเพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นจังสิบอก
ต้องเอาผู้ผู้นั่นแหละผู้เพิ่นรับเป็นผู้แหละมานั่งโลกไปบ่ได้
อืมเออ
นั่นผู้นั้น
เอาละมาแม่เอาละมาให้เพิ่นเห็นให้ผู้เห็นนะ
เขาอั่น เราเป็นรอยไปนั่น ว่าได้สี่หามื้อนี้
อันนั้น
เขาโรงพยาบาลหัวก็ออกมาเมื่อวานนี้
นี่หรอก เอามาให้เพิ่นเห็น
ต้องเอาเรามานั่ง บอกเพื่อสิดวง
เป็นหยัง นี่เพิ่นให้แต่ยา
อืม
เออผู้เป็นไรเพิ่นให้ยา
อืม
แม่เรา เราบ่เป็นรอยเราเราเป็น อ่อนหมอน มันจะมีส่วน
น้องเฮาฟังบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเฮาคือว่าเฮาก็อยากชี้แจงให้เพิ่นเข้าใจรายละเอียดเนาะเฮา
จ้ะ
ค่ะเป็นจังไดค่ะตามสัมผัส
กะตอนค่ำท้องเพิ่นตอนนั้นเนาะตอนที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเข้าห้องน้ำแล้วเพิ่นมานั่งอยู่นี่เพิ่นว่าแม่ก็มาบ่เพิ่นถาม
อืม ค่ะ อืม
บัดนี้เพิ่นละมาเปิดท้องให้แม่เบิ่ง
อืม
อ่าแม่ก็เลยว่าแม่เพิ่นเพิ่นละว่าเพิ่นสิคลอดลูกมื้อนี้
ค่ะ
อ่าก่อนก่อนผีตกป่าเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
อันแม่ก็เลยคลำเบิ่งก็ก็นิ่มๆแก่นๆเป็นบางหม้องหั้นนะ
อืมอืม
บัดนี้ละอันก็คุยกันเพิ่นเพิ่นก็ถามว่าดิ้นบ่เพิ่นถามแม่นะแต่ว่าแม่คลำเบิ่งน่ะบ่ได้ดิ้นบ่ได้ดิ้นแต่ว่าหม้องแก่นก็แก่นหม้องอ่อนก็อ่อนที่คลำเบิ่งท้องเพิ่นน่ะ
อืมอืม อืมอืม อืมค่ะค่ะ
อ่า
อืม
บัดนี้บัดนี้ที่แม่มางวดก่อนน่ะ
อืม
มาเอ็ดนำเพิ่นน่ะ
อืมอืม
ก็ได้ผล
อืม
สำเร็จ
ค่ะ
เอ่อที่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 เพิ่นทวงไว้
โอ้ที่มาขอเพิ่นไว้อ๋อๆ
แม่นแม่นที่สำเร็จแม่สำเร็จแล้ว
อืมๆอ๋อค่ะ
สำเร็จเออแล้วบัดนี้แม่ก็มาอีกแม่พาผู้นี้มา
อืม อาๆค่ะ
พาหมู่มาเพิ่นปวดขา อันนี้เพิ่นมาไกลอยู่เดะพูน
ค่ะ
ทางชัยพรพุ่นน่ะอือ
ทั้งชัยพร
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เออ อันล่ะอันที่ได้ที่ได้มานี่ที่ได้รู้จักนี่ก็รู้จักนำพรพารวย
ค่ะโอ้ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเบอร์นำพรพารวย จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็เลยมาก็เลยยายพรพารวยเพิ่นเว้าว่าอยู่พรเจริญห้วยบ้านข้อยก็อยู่เคยอยู่พรเจริญอยู่เป็นหยังข้อยสิบ่จักก็เลยพากันโทรไปพุ่นเดะ
อ่า อ่า
อันอันก็เลยค่อยก็เลย
สิเมื่อแล้วบ่ ลุก
อันให้หมู่น่ะโทรไปโรงพยาบาลพรเจริญ
อ่าอ่า
ว่ามีคนมาคลอดลูกเป็นไหมอยู่อัน
เพิ่นเจียวศาสตร์ศาสตร์เพิ่น เฮาก็ลุกตัว
อืม อืม
บ่เจ้าศาสตร์
อืมอ่า
อืมเอาเดี๋ยวมันเดี๋ยวโรงพยาบาลพรเจริญ
จ้าที่ตามที่อันยายพรพารวยเพิ่นว่าอันเพิ่นเคยเพิ่นเคยไปคลอดอยู่อั่นห้องฉุกเฉินอยู่พรเจริญ
อ่า อ่า
แล้วบัดนี้แม่ก็เลยอ่าให้หมู่น่ะโทรถาม เพราะว่ามีพี่พี่น้องทำงานอยู่โรงพยาบาลพรเจริญเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ถามว่าบ้านใดก็เลยบอกว่าบ้านใหม่สามัคคีตอนแรกนะว่าสิมาพร้อมกับยายพรพารวย
อ๋อ ค่ะ
ว่านัดกันว่าวันเสาร์
ค่ะ
อ่าบัดนี้แม่มาก่อน
เออฟ้าวฟ้าวก่อนเนาะ <laughs> มันฮู้เด้
ฟ้าวก่อนมามาก่อนได้ก่อนนะนะ
มันฮู้ฮู้แล้วอย่า
เออบัดนี้บัดนี้ก็ได้ได้ตัวดีไปแม่นบ่ได้ตัวดีไป
ค่ะ
แต่แม่ผัดไปซื้อหวยลาวเพิ่นผัดออกหวยฮานอยออกมาเบิดเลยอันที่เพิ่นให้มานะ
อือ โอ
ถูก้เลย
ค่ะ
เออ
อืม
แม่ก็บ่เคยเล่นหวยฮานอยกับเล่นหวยลาวเนาะ
ๆค่ะ
เคยเล่นแต่หวยใหญ่เนาะ
ค่ะ
ก็ได้
อืม
แล้วอันที่แม่ถามไปว่า อันที่แม่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แม่สิได้บ่
อืม
ภายในอาทิตย์นี้ล่ะแม่ได้เพิ่นว่าก็ได้อีหลี
อ่า ได้อีหลีแล้วแม่นบ่
ได้ได้
โอ้ มาให้แอดเงิดอีกเด้บัดนี้แอดเป็นทะนักข่าวซื่อเด้
สำเร็จแล้ว
แอดก็บ่ได้รู้อิหยังมากมายก็คือว่ามาท่าขอสัมภาษณ์ผู้ที่เพิ่นประสบการณ์กับเพิ่นนี่
จ้ะ
แอดก็ค่อยสิรู้นำเด้ก็ค่อยสิรู้ไปนำแต่ว่าแอดก็บ่ได้รู้อิหยังมาเลย แล้วก็บ่ได้เป็นญาติอิหยังกันมาก่อน
จ้ะ
ก็ก็สิมีสายสัมพันธ์ก็ตรงที่ว่าเป็นเชื้อสายลูกหลานพญานาคคือกัน
อันนี้แม่ก็แม่ก็เป็นร่างทรงพญานาคคือกันจ้ะ
ก็เลยสิได้จองมา โอ้ค่ะอ๋อ
แม่ก็เป็นร่างทรงพญานาค
ค่ะค่ะโอ้
จ้ะ
ค่ะจั่งใดก็สิได้ขอเบอร์โทรเบอร์หยังไว้อยู่เด้อค่ะห่าไปเยี่ยมไปยามหมู่นั่นล่ะห่าไปกินตำบักหุ่งนำหมู่นั่นล่ะค่ะ <laughs> อ่าอันนี้ก็กินแต่ข้าววัดนอนศาลาเด้จังว่ามันอยากจ่อยกว่าหมู่จักหน่อยหั้นแหล้ว
จ้ะ จ้ะจ้ะ อันนี้คือกันอันนี้คือกัน
จ้อยเนาะขนาดจ้อย แต่บ่จ้อยสิซ้ำไหน
<laughs> ค่ะ
จ้ะ
วันนี้ตามที่มาสัมผัสมื้อนี้ได้มาเห็นน้องเพิ่นคลอดได้ได้ได้เป็นคนค้ำเบิ่งนี่
จ้ะ
แม่
มีความรู้สึกเป็นจั่งใดคะในความรู้สึก
ก็ ความรู้สึกของเราก็คือว่าอ่ะมันแปลกประหลาดเนาะ
อืม ค่ะ
ที่ที่เราได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ค่ะ
มันแปลกประหลาดแล้วนี่แม่ก็ได้คำเบิ่งท้องเพิ่นแล้วก็ได้อั่นสัมผัสกับ
อืม อืม
วันนี้เพิ่นลุกขึ้นมาแล้ว
เพิ่นก็
อืมๆ
สัมผัสกับเพิ่นก็อ้อแนวนี้ก็มีเนาะหั้นนะเกิดมาก็บ่เคยเห็นจั่งซี้นะก็ถือว่าโชคดีแล้วพ่อเพิ่นพ่อยายเพิ่นหยิบออกมาแล้วพ่อแม่ได้จับไปแตะเบิ่งแล้วมาเสิร์ฟหัวแม่ก็
อืม อา อืม เออ
อ่ะโชคดีโชคดีก็ได้ว่า
อ๋อเนาะเออแม่นบ่
ถือว่าถือว่าผู้แรกที่ได้ได้แตะเราได้แตะนะมาใส่หัว
ได้แตะเลยเออได้แตะอา อืมๆ
ก็ถือว่าโชคดีอยู่หั้นนะ
อืมอือๆค่ะ
โชคดีแล้วเนาะก็ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วแต่เอาไว้
อา อาใช้วิจารณญาณเอาเนาะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยมา
วิจารณญาณจ้าจ้า จ้าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ได้ตามที่เราเชื่อเราศรัทธานั่นล่ะค่ะ
อืมค่ะค่ะเอา
อืมนั่นล่ะจะได้จ้า
ค่ะก็เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะแอดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับแบ่งปันความรู้แนวทางไอ้
จ้า จ้า จ้า
แนวทางไอ้ความรู้ดีๆเนาะค่ะ
แนวทาง
จ้ะ
นั่นแหละมันอยู่แต่ตัวเลขหลาย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
นั่นละนะนะว่าแต่ตัวเลขหลายมันเลยว่าแนวทางซ้ำ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็น คำเว้าคำจาจากผู้ที่สัมผัสหรือว่า เป็นคนอยู่ใกล้ชิดตอนน้องหนูดีทำคลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ฝากไว้เนาะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้กับเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งให้ถี่ถ้วนก่อนค่อยเดินทางมารักษาเนาะค่ะ ถ้าเชื่อถ้าศรัทธาก็ค่อยมาถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกท่านมีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ